สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแบบมินิมินินะครับผม ทริปวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ แกนซักเครื่องซักผ้า2ถังนะครับ แกนซักเครื่องซักผ้า2ถังนะครับ หน้าตานี้เลยนะครับ อันนี้ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ น่ารักน่ารักนะครับ ก็นะครับนี่แกนนะครับ แกนด้านล่างนะครับจะมีรูนะครับสำหรับใส่กิ๊บยึดมูเล่นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับผม ใช้กับเครื่อง จำพวกยี่ห้อ Pal Haier Dimond ตระกูลพวกนี้นะครับ พวก no name no brand นะครับ ก็พวก ยี่ห้อแบบแปลกๆนะครับ ก็ ตระกูลเครื่องซักผ้าจีนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ราคาลูกละ 180 บาทนะครับ ลูกละ 180 บาทนะครับ ค่าจัดส่งแบบโอนเงิน 40 นะครับ ค่าจัดส่งแบบ เก็บปลายทาง 50 บาทนะครับ ตัวนี้สนใจก็ ทักแชทสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับผมที่ Line ID นะครับ 43122921 นะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ 0942619455 นะครับผม ย้ำนะครับผมที่ Line ID นะครับ 43122921 นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0942619455 นะครับผมตัวนี้ก็ สนใจทักแชทสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับผมราคา ลูกละ 180 บาทนะครับ ค่าจัดส่งแบบโอนเงิน 40 บาท ค่าจัดส่งแบบเก็บปลายทาง 50 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ สินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบ การรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณครับ